สบายดีครัมุสุมตอนนี้กัาเจ้าป้ามุสุมกับเพื่อตามเส้นทางบางนานี่แหละเข้าไปในเมืองเข้าไปในเมืองเด้อในเมืองกรุงเทพอันนี้ก็ยัยใง,ยบบง,ยงในเมืองอยู่กับเราในอยังในเมืองอันนะนอนอกไหน,น,นหนึ่งกันนั่นนอกไหนต่ก่อนก็นอกเมืองขนาดเดี๋ยวนี้มันก็เป็นในเมืองมันก็เลยเพิ่มแล้วบางนานี่นะ มือ,อนี้มือเขาสีเทียมข้าวดาวอยูเขอาไปในเมืองไปข้าวดาวในเมืองคุณและอยู่แถวไอคอนสยามถับวันนันไอคอนสยามหรือว่าสยามพารากอนนะไรเซ็นเตอร์เวิร์นอย่นแล้วแต่สำคัญมันยากบนจอดรถทมูกสูงเอ้ย จอด,ดรถกเเออนน็เสียงเงินก็เท่าอันนั้นะเนาะเสียงเงินเนี้เขาจอดเป็นสมัยไลสมม่สโมงนะพิษสระสาวบาทสาวที่บาทมันก็ไล่คิดสิบาทแปดสิบาทค่อว่า a, หาวิธีบนจอดรถที่ว่ามันราคาบปสูงอันซองมาซององแฮมอยู่ขัดมีหงหงแฮมก็ม,มีได้เต็มบหได้ลยหงแฮมกไ็ได้นล่ไม่คือ เอออันราคาแพงๆเจ็ดพันแปดพันบาทวืดเนอะหรือว่าเจ้าเอาได้ดีนะมองพันหนึ่งพันไปไหนหนึ่งนี่นะบ่อยเกินสองพันเกินสองพันแล้วพยูล้วเขาเขาไปเขามาเรื่อยๆเขาทีแต่เขาทิเนาะประหยัดเงินเขาเที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยเงินหลายเขาก็เสียเงินหลาเด่ นักท่องเที่ยวเ้าเป็นท่องเที่ยวแดงแล้วก็มาเวียกมางานมาพักษาสุขภาพพลณะทา้งมุสมเนาะการพักษาสุขภาพเป็นลักสำคัญเพราะว่าเขาบรรทุนไม่ใกล้ฟังแล้วมันต้องได้มันสีเทียบเส้นรถเนาะรถกับรถมันกับเก้ากับเกงมันต้องได้ซ่อมแฝงเลยเลยเลย ของรูปหักษาตลอดสวมแปลงตลอด ันนี้นี่เป็นสีแยกบางนากับสุขุมวิทเด้ The อคนสีแยกบางนาแต่ว่ามันเป็นเส้นทางตัดสากกันระวงังถน,นนบางนากับถนนสุขุมวิทครับลองแห่งสัตนเหมือเด็กสาวถนนบางนาถนนบางนาตราดถนนบางนาตราดมจมูกหน้าไป ชนบุรีตะวินออกพุ่นแหละแต่ว่าเนาะแต่ว่าถนนนั้นสุขคุมวิทกะไปตะวินออกคือกันแต่ว่าต้องไปเลาะเข้าไปในสมุดประกาศทางก้อนเข้าไปสุขุมวิทแล้วเลาะแข้มทะเลสุขุมวิทนั้นเป็นถนนเก่าดิถนนเก่าสมัยตะกี้พันก็นใหมันเลาะตามแขมทะเลเนาะตามมันสมัยตะกี้พ่นบาตามมัน นันโยบายคลองจอมพลปอเนาะน้ำศุกร์พนอย่างยงนี้แหละที่บุญสุขามบ่ฮ่าคอยเจ้าว่าพิษขอโทษขอคอยคนปิ่นผู้ซีน้ำบาแค่ตัดขนทางล้อแคมทะเลเพื่อสมอากาศเนาะใส่เสื้อถนนทุกบุญบิดยาวจาบเพลินจิตพุ่นละไปล้อแคมทะเลจนหอดู้ไรล้อไปงอมาจนหอดอัน จันทบ,บุรีพุ่นแหละสุดสายแดนพุ่นแหละวระมินพุ่นแหล้วอันนี้เป็นประวัติอัน,นหนึ่งต่พุ่นนะแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองพุ่นเวนน์อะไรน้ำดูนล,ละไ้เกือบร้อยปีอะไรร้อยปีอะไรนนะเกือบร้อยปีทังหมดเลยอันนี้ถนนสุขุมวิทเผื่อมือนี่ลดลงจงงุงโปงงอทั้งทึ่งนี่เป็น รถจล้างไฟฟ้า BTS BTS อ่า BTS อ่าอ่าอย่างเชี่ฮะจากเชี่ฮะไปสู่โคโคูคูโคดเนาะเชี่ฮะนี่เป็นอยู่แถวสมุทรปราการคูโคดถันอยู่ปทุมธานีผู้แล้วอันนันยาวไปแต่ที่ว่าพาดในเมืองคือว่าผูใ้ใดอยู่สมุทรปราการ อยากไปปทุมธานีก็นั่งรถนี่แหละรถรางไฟฟ้า BTH อะแรสายสีเขียวบอยังนีแลเลยอาจากเปิดเสียงสีเขียวว่าสะดวกสบายไปชอดพุดโด้โรดคูขดพุ้โรดนะกายสดามบ,บินดอนเมืองพอดีะนะจากสมุรประกาศนี่นะ จากเข็มทะเลท่านออกไปผู้ใดอยากมาทะเลแบบสมุทรปราการนี่ก็มาปากน้ำนี่แหละปากน้ำปากน้ำอันนะั้นเจ้าพญานี่ยนะพากันมาแต่ว่ามันบัวได้อาบได้อาบวัวได้ได้มันเป็นทะเลขี้ตุ่ม,มแต่มาตากอากาศเพราะว่าลมมันลมมันมีลมผัดแข้งอยู่บางปูนี่เด้อบางปูเนาะอันนี้ก็เป็น บางปูนี่แม่นมีบ้านพักตากอากาศของทั้งทหารเนาะั้งกองทัพก็ว่าแม่ครับสา่ามเป็นกองทัพกระสายนั่นก็เป็นทหารเนาะ่างเราเดิดนนั่นแหละเดิอดหุซุ้ม พักตากากัเว้าออพื้นอีกสมัยจอมพลปอพี่บินสงคารามมัน,ออนบอกอย่างว่าน้ำสกุลด้วยญาติว่าเว้าพิษไอ้พ้นปอซะ,อจอปอนนจะจอมพลปอบนในพลจอมพลปอแล้เพิ่มเนื่อการจีแมนเพิ่นมากวดการถนนหนทางอันนนั้สุขุมวิษเธอแหละ ทางหลวงยงามไอสาวคนรกวาดเพื่อนตะกี้รถกลายไปกลายมาเพื่อนคู้ซึกว่าแถวตะกี้มันกรบบูเป็นรถมันกรบบูมีอเอเย็นเนาะก็เปิดเปิดประประทุนกับว่าแม่ดูว่าเปิดอันหน้าต่างนั่นนะกลายไปกลายมาเพื่อนว่ามีจะอยู่แถวบางปูซึ้ว่าเย็นก็กลายมาบางปูนะฮะดีวเย็น เพิน่นเลยว่าเพิ่นเลยว่าอเมื่อมันเย็นนะเพิ่นเลยว่าโอ้ยสิมาเห็ดบ้านผากตาการอยู่บางปูนี่เราเพิ่นเก็้ว่าภาคตาการเราบนเห็ดใยคือท้านี้เห็ดบนผ้าเอาห่ออาหารบนสม,มูสอนพุ่นเต้นหลอกเต้นล้ำปลาพู่นน,นะปลาสุกปลาซุ่มจัดปลาซุ่มได้มักมาลีลาดกันนั่นลอยู่สม,มูสอ่อนูบางปูนิีแคมปทะเลพุ่น ทิศต้หาดแคมทะเลคุณรอออกไปได้ส่งออกไปทะเลบนขีดตมพุ่นต่ว่ามันก็มีนกยางกัญยางอีธนาคารสมนกกัญยางขาวก็นกขาสูงๆขนาดว่าจะเป็นนกกัญยางนกอย่างก็จะฟรัมิงโกภาษาอังกฤษเนาะมาบินเซลนกขนาดนกนางนวลเหมือนอย่างเจ๊ ขอโทษขอไปบุ hmm. пис, please, ้งใครแนะนำให้เด hm ินเปนนกอินทรีภาษาอังกฤษเราฟรัมิงโกมันบินมากินปูกินปลาบักไลยๆเลยมันมาผักคฮอนมันไหมันก็มาจากต่างประเทศพูดหล่ะมันมาจากเหนือคุณเดมนกเหล่านี้บินไปบินมาเดนจากเหนือลงใต้จากใต้ขึ้นเหนือเดนพูดมาจากโซเวียตพุดรัสเซียพูดมองโกเลียพุดนะย้ำมันย้ำหนาวเขาเห็นมันเด้ น้ำพอดมันก็ขึ้นเนือ้อึ้นมันพอดหลายมันสู่บวไหวนกกระย่างข่าวก็ได้จุจค่อยมพาเหตุบ้านพักตาการให้ให,ให้คุนทั่วไปแล้วเพราะว่านอนได้มานางมาสมนั่นน่ะตาอากาศก็มีบ้านพักผู้ใดอยากพักก็เสียเงินันาดพักเงินพักจากการที่ไปนั่งอยู่สม,มุทรศรยืนนัินยู่นั่นเบิ้ง บิวหันก็ได้เพิ่นปวามีอา้อาหารจะซื้อกีินจะซื้อบ่อบยากซื้อแล้วก็แล้วเนาะได้ตากอากาศเย็นอยู่หันสมัยนั้นหรอสมัยสมัยรถบ่มีแอร์เย็นนะเนาะไหมว่าพื้นเะนาะสมัยรถบ่มีแอร์เย็นก็เลยว่าเพิ่นกเรีย,ว,รยว่านิยมกันมาหรือว่าบางคูมันเป็นบอลหม้อสมในะ เห็นบ้านผักตากอากาศเออเรื่องเาวาเนี้ยนั่นแล้วเล่าให้ฟังตอนนี้เลยครับรถอย่างนี้นมาฮอดพักขนงแล้วนี่นะ่ะข้ามเมื่อกี้ข้ามบัวพักขนงคล้องพักขนงเนาะอันนี้อีะนะอก300เมตรเลี้ยวซ้ายน้ำอันซีรีส์ บอกให้เขาเจ้าเลี้ยวซ้ายเขาเจ้าผมวดเลี้ยวเขา,เจาจะไปซ่นเพราะว่าอย่างเพราะว่าถนนพระรามที่สีนะ่น่ะมันแคบหลายเลนนะแคบหลายแล้วไปแล้วอันรถขาบเจ้าก็ดนีแล้วมันอาวใหญ่อะไรมันเกิดโอ้ยถนนแคบมันเกิดเป็ดซีดรถจักรมอเตอร์ไซค์มันเกิดแซงซ้ายแซงขวามอ้ยรับคาน มันสิมันิดมันสิด่าดเอาโลดเท่านะยังลาวไปขน,นาดนลดน้อยวเป็นอย่างดอกขนาดลาวด้อสองด้อก็เยลยรอรอไปตามปเทาโดนสู้โควิดนี่อาใครเดลนมันยังก้วงได้น้อยนึงมาทางเราไปขนาดอาใครเด เจ้าจุกอยมักแล่นตามถนนสุขุมวิทนี้นะเรื่องราวแล้วก็มันบุบลงได้นะสิไปใส่ไปใส่ก็ซักใส่ขนมสุขุมวิทแล้วก็แกยกออกไปสิไปใส่ก็ค่อยว่ากันนะเรื่องราวเด้อบ่ฮอดมาฮอตสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยแล้ว อัน sí, นี้ลองไฟกับไม้ไฟแดงจอดหั้ตรงสนตัวนี้มักจอดไฟแดงเพราะมันใช้เวลาดุได้จอดดุได้เพราะมันทางไงบ่นลงใต้มือนี่ไปถนนพระรามที่สี่เนาะ่นด่าร้อยร้อยเสาอันรอยเสาอัน วินาทีเนะเาะลายเซาวินาทีมันก็มันก็ว่ายม,มันก็ส่องสองนาทีเพื่อแหละนะต้องได้ถ่าสองนาทีโอ,อ้าวสองนาทีเนะี่ยเบึงยาวยาวยาวรวดว,าว่วาแต่ปอยรถมาจากคารามีซีแล้วก็คือเอานี่ะ ติด,ดแล้วแหละ่อคนมาแต่พรรามทีีมันหลายคนแนลนรถพระรามที่ี่ไดิแล้วจะค่อยเข้ามาหาสุขุมวิทติด,ดคนสไลก์กับว่าสุขุมวิทมันรถติดหลฮะนะ้ามนค่ยว่าไปแลนพระรามิซีพรรามทีสีถนนมันใหญ่หลเลนแต่ว่าบนอันมันให้ขา่าวไปเจ้าเลี้ยวมันเลยมัน,มนก็สามก็แปดเลนเก้าเลนแต่มันแคบไหลายเพิ่นแบงอันนึง เลนหันน้อยพอดพอให้มันเหมาะสมได้โอ้คนใคนเๆนะ่ะถ้าเทียสองเลนก็เป็ี่ยนนะน่ะมันรถเบียดกับะเทศสามเลนสามเลนก็นกนนนกนแคบบนะาดนาะลกป้าเอาวิทย์นี่แล้วก็ซียุดไว้ก่อนเนาะ ไปนี่เดียวโอ้ยไปทางซุ้มถนนสู่คุมวิททาโรงเอียนสามนยเลกสามขึ้นซือรือซาเขวารรถติดขับ <c oughs> เจ้าเก๋ะมาอะไรกันทำใจเอาดีที่ติด,ตดหรือบนติดก็ได้ทำใจเอาเลย หมักแรีนอยู่นี่แหละสินกลางเนาะเดินทางสายกลางนี่แหละบบสโบสโบสโบแซงซส้บสบสสสยบสแซงขวาสิ่ตีก,กับสร้างมันเพราะว่ามันทับสบายฮะอ,อยู่ตีไว้ก่อนสุขดีสุขดี